ว่างยามใดพุ่นน่ะบ่สั่งให้เราตากฝนอยู่นั่นล่ะเท่านั้นก็ว่า
ให้ปู่ตากฝนอยู่นี่ล่ะติ
เพิ่นบอกเรามาบอกเลขเท่านั้น บอกก็บอกเป็นปัญหามันก็บ่ได้กันเด้
ไหอิหยังมาแต่ไสก็ได้มาอธิบายดู
ไหมาตั้งแต่ไส ตั้งแต่เท่าไหร่หรือ
มาพี่ มานั่งพี่ อยู่นำไหพี่ เจ้าของนาน่ะ
ตั้งแต่ไสเหรอหรือ เท่าไหร่ก่อ เฮาบอกกันนี่น่ะ ปู่มาจักปีก่อ
พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นขุดพ้อไหว่าซั่น
เป็นหลายหน่วยอยู่ มันแตก เห็นบ่ เจ้าเห็นตู้ภาษาบ่ เห็นบ่น่ะ
ขุดจังใดเนี่ยมันจังค่อยพ้อ ขุดแบบใดค่อยพ้อเนี่ย เฮ็ดจังจังค่อยพ้อไหเนี่ย
ดันไฮ่นา เฮ็ดไฮ่นาดูบ
เฮ็ดไฮ่นา
เฮ็ดไฮ่นาดูบ นามันโนน ก็เลยดันลงลุ่ม ก็เลยเฮ็ดไฮ่นาดูบลงไปอีก ก็เลยไปพ้อหลายหน่วยอยู่ มันบ่ได้ อยู่ไปโคเฮ็ดแตกเบิด
ไปนั่งทางพุ้นดู นานี่ชื่อว่านาหยังก่อ ชื่อว่าอยู่บ้านใดก่อเนี่ย
นาหนองแล้ง บ้านดงใหญ่
อยู่นาหนองแล้ง
จ้า
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่เอาบ่
เปลี่ยนชื่อหยังหือ
หนองส้มซื่น
เอา เอา
<laughs> อย่าว่าเถาะหนองแล้งนะ
หนองส้มซื่นติ
พุ้นน่ะ เห็ดปวกน่ะ ขาวอากลากอยู่ เห็ดปวกไก่น้อยน่ะ พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ งามๆ พุ้นน่ะยก
พุ้นน่ะ งามหลาย ไปเก็บเอาแน่พุ้น สองหมู่ สามหมู่
นาหนองส้มซื่น ปู่เพิ่นว่าปู่เอกชัย ชื่อเราน่ะ
พ่อเพิ่นว่าอั่นพ่อไหเนี่ย พ่อเพิ่นว่าพ่อไหนี่ก็เอารถมาเกตเฮ็ดไฮ่นาบ่
เฮ็ดไฮ่นา
เฮ็ดไฮ่นา แล้ววันนี้รถก็เลยพ้อแม่นบ่
รถก็เลยพ้อ เพิ่นพ้อวันนี้ก็เลยเอาปู่มานั่งเบิ่ง
โอ้
เอามานั่งเบิ่ง เพิ่นว่าอยู่จักปีก็ยก 4,000 ปีก็
4,444 ปี
เออ 4,414 ปี เลขออก 14 อันนี้
โอ้ แสดงว่าเพิ่นให้โชคนำอยู่ตัวนี่
เพิ่นให้โชคแล้วนี่เพิ่นก็ให้ 56 กันเด้ มันก็ออก 56 กันเด้กับ 14 อันนี้
อีหลีบ่ แต่เหิงนี่ แต่งวดใดนี่หึ
งวดคุณล่ะ งวดใดคุณล่ะถือ เฮ็ดดูกันเฮ็ด เฮ็ด
พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง บ่เคยฮู้เคยเห็น แล้ววันนี้เอาอั่นเพิ่นมานั่งส่องเบิ่งแล้วเพิ่นว่าไหอีหยัง ดูกอีหยังเนี่ย
กระดูกคนสมัยคนแปดศอก
โอ้ เพิ่นว่าน่ะว่าติ
เพิ่นว่าน่ะ
กระดูกติ เบิ่งใกล้ๆดู มันมีอีหลีบ่ล่ะหือ
ก็สิมีอีหลีตัว
เพิ่นบอกชื่อพร้อมบ่ติ
ปู่เอกชัย ศรีวิชัยเพิ่นน่ะ
เฮ้ย เอกชัย ศรีวิชัยก็ชื่อนักร้องดอก <laughs>
<laughs> ชื่อว่าเอกชัยเห็นตัวแล้วบอกเขาน่ะ
ปู่ชื่อว่าสู่ปู่เอกชัย เพิ่นอยากมาอยู่นำนี่
อยากมาอยู่นำนี่
ให้โชคให้หมานพู้นแหล้ว จั่งค่อยสิได้
ค่อยสิให้
เฮือนงามเนาะ
สิได้บ้านให้ บ่
ค่อยสิได้บ้าน
ให้บ้านแล้ว
ฝนตกกะตากอยู่จั่งซี้แล้ว แดดออกกะตากอยู่จั่งซี้แล้วเนี่ยแม่นบ่ โอ้
เก็บใส่ตาไปเด็ดเถียงนาอยู่
สร้างว่าเนาะ
มันค่อยเด็ดง่าย
เด็ดไปพร้อมรถนะ พี่น้องเอ้ย บ่เคยมีก็มี บ่เคยเห็นก็เห็น เพิ่นว่า
เอาเขาอีแอกเขามาเบิ่งแล้วนี่ไปกับเขามาเบิ่งสุดอยู่ต้นสมหมอที่เขาเอาไว้สมหมอน่ะ ไปบอกนำ ไปบอกเรียกเขาผู้นี้น่ะ
บ่
ไปบอกเรียกเขามาคุ้นหน้าหั่นเด้
เออ มาคุ้นหน้าบัดเจ้าของบ่บอก
ของจริงลูก
ผู้ใดว่ามาเบิ่งมันเห็น มันเห็น
เออ
เป็น 5 6
เขามาเบิ่งเขาเห็นเป็นโตห้อยย้อยเลยลูก
โตเลขน่ะ เฮาเบิ่งดูเนี่ย มันสิเป็นบ่เนี่ย เอา เฮาลองเบิ่งดู เบิ่งหม่องใด
เบิ่งไสล่ะเหรอ
เบิ่งหม่องใดเหรอ จั่งเห็น
เขาว่าเขาเบิ่งไหเพิ่นน่ะ เขาเห็นเลย เขาว่าตัวงามงาม เขาว่าน่ะ
ปู่เอ้ย อนุญาตบาดคำเด้อ มันเป็นภาษาอีหยังน่ะเนี่ย
ขอม
ภาษาขอมบ่
ภาษาขอม ถ้าเป็นตัว ถ้าตัวเป็นไหกระดูกแม่ญิงนี่สิเป็นตัวขอไข่
เพิ่นว่าบ่
ครูข่อยเอาขึ้นมา
โอ้
มันจะเป็นตัวขอไข่ อันนี้สิเป็นผู้ชายน่ะ อันตัวน่ะ เนี่ย
บ่
เนี่ย
เอิ้นบานเนาะ
เป็นผู้ชาย บาดนี้แปลกๆ มีแนวแปลกๆ จักเทื่อบ่ ผู้อยู่นี่น่ะ
เอ้า ก็วันอันก็ยามฝนตกฟ้าฮ้องที่เราก็ไปเอิ้นบอกหั้นแหล้ว
โอ้ ไปเอิ้นบอก
บ่ให้ตากฝน ลูกเขาแม่นอนไหน ลูก ลูก มันลมฝนตกแล้วเขาแม่นอนไหน เขาก็ว่าซี่แหล้ว แต่ว่าบักหำมานอนนามื้อแรก อันที่เฮาเอาขึ้นมาน่ะ กำก้อนหินวีใส่แต่มันบ่ได้นอนเบิดคืน
โอ้
กำก้อนหินผู้เดียวคว้าบลงเดินเถียงนาหั่นน่ะ หั่นน่ะ หั่นน่ะ แม่บอกกัน บาดนี้มันเลยเว้าบาดน่ะ ก็เลยเซา กำก้อนหินวีใส่แต่มัน ก็สิว่าเอากูขึ้นมาแน่ ลาวก็สิว่าซี่ตัว มันก็เลยไปเอาขึ้นมาไปไว้พุ้นแน่พุ้นน่ะ
เออ
ก็เลยอันบาดนี้เขาสิเฮ็ดเถียงนาหั่น มันก็เลยเอา
เขาสิปลูกเถียงนาก็เลยหยับลงมานี่ของเก่า
เลยว่าให้ลงมาอยู่นี่
โอ้ ปู่เอ้ย คันอยากได้เฮือนงามบ่ เห็นบ่เนี่ย ตากแดดตากฝนอยู่เนี่ย ฝนตกก็เปียกอยู่จังซี่แล้วน่ะ ก็บอกลูกบอกหลาน
ให้เห็นโตเป็นโตโลด แต่ว่าให้งามงามเนาะ แต่ว่าครูข่อยเอาขึ้นตั้งแต่กี้มันสิมีเป็นคือทราย สิเป็นทองก็บ่เป็น เป็นคือทราย
อยู่ในไหน่ะบ่
อยู่ในไหน่ะ ไหซุมหนึ่งหั่นเอาขึ้นมาน่ะ มันสิมีแต่กระดูกคาเสีย ป่องกระดูกน่ะ
แต่ปีใดเนี่ย
เอาปีครูข่อยซาวนาอยู่หม่องเนี่ย ครูข่อยเอาได้เอาขึ้นหลายหน่วยอยู่นี่น่ะ
โอ้
ได้เอาขึ้นหลายหน่วยอยู่ ตรงนี้มันสิอยู่เลิกนะ เนี่ยอยู่หม่องหั่นน่ะ สิยังอีกอยู่เด้หั่นน่ะ หม่องไฮ่นาอันนี้
แสดงว่าอยู่หม่องนี้มันสิเป็นบ้านเก่าแต่สมัยแต่โดนๆ นี่เนาะ
มันเป็นบ้านเก่าเขา
มันสิเป็นบ้านเก่า สมัยข่าสมัยขอมว่าจั่งซี้บ่เพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ
โอ้ จั่งซี้ก็มีเนาะ บาดนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน เคยเห็นบ่
ซาวนะ ปีบางหั่นล่ะ
เพิ่นว่า เพิ่นพาเว้า เพิ่นพาว่าเนาะ ว่าอันนี้ก็คือไหกระดูกที่ผุดขึ้นมาจากดิน ที่เพิ่นปรับนา อยู่นา อยู่นาแม่หยังล่ะ ป้าชื่อว่าจั่งใด
นะ ชื่อว่าเอาชื่อคำดี
โอ้ ป้าคำดี อยู่นาหนองแล้ง หนองส้มซื่น สิเปลี่ยนให้ใหม่ <laughs> บ่ให้ว่าหนองแล้งดอก <laughs> อยู่บ้านดงใหญ่ หมู่ 3 ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ เพิ่นได้ปรับไฮ่ปรับนาแล้ว รถเพิ่นก็เลยมาพ้อไหนี่ล่ะ มันก็แตกเป็นธรรมดาเนาะ เพราะว่ารถ
รถแมคโครตัก
รถแมคโครตัก แตกเป็นธรรมดา แต่วางเดือน 6 พุ้นแม่นบ่นี่
เดือน 6 เขาหั่นแล้ว ไอ้ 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 ขึ้นมา ขึ้นมาพี่ มาพี่ มาพี่
อย่าเด้อ มันสิเห็นบักงู มันสิปิดบักงู
มันก็บ่หน่วยใหญ่ เป็นหยังเพิ่นคือเอาเข้าได้วะไห
เอ้า ตั้งสมัยตั้งแต่กี้หมู่อีพ่ออีแม่หยังเพิ่นเอาขึ้นหมู่ตู้อ้อไปใส่เหล้าอยู่หั่นเด้
ไหน่ะ
เออ มันหน่วยใหญ่เด้แต่กี้อะ
โอ้
อันนี้มันสิเป็นไหเล็กน้อยน่ะ
โอ้
ถ้าไหผู้ใหญ่น่ะมันสิหน่วยใหญ่คอยาวเพีย
เพิ่นว่าน่ะ
ปากเบอเพีย ผู้ข่อยเห็นน่ะ
เออ
วันนี้บ้านมันสิเบิดแล้ว มันยังบ่เบิดเด้ มันก็ยังเห็นขึ้นมาอยู่นี่
ก็ได้เห็นขึ้นมา
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้เห็นไปเรื่อยๆ สินั่นให้ดอก ว่าซั่นว่าสิให้ดอก สิบอกดอก ยังว่าอยู่หั่นเด้
เพิ่นสิให้โชคให้หมาน โอ้ เพิ่นสิขึ้นมาสร้างมาแปลงแล้วติบัดนี้ ปู่อิหยังเกาะ ปู่
ปู่เอกชัย
ปู่เอกชัย
ปู่เอก ไปหาเก้าคาแล้วยังว่าอยู่เนี่ย ลัดไปหาเก้าคาน่ะ
ชื่อม่วนเหลือเกินเนาะเนาะ
ชื่อม่วนแล้ว
เอกชัยปะเนี่ย
คือ
เว้ย หมู่ลูกหมู่หลาน มื้อนี้ก็มาขอถ่ายทำคลิป อนุญาตบาดคำ อย่าถือสมถือสา ให้โชคให้หมาน
ให้บอกเลขลูกหลาน
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังสมปรารถนา ไปทางยาวเข้าไกลไปหันมานี่ก็ขอให้แคล้วคลาดโพยภัยเด้อปู่เอ้ย เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้สำเร็จ ปู่อยากได้บ่เฮือนใหม่นี่ คันอยากได้น่ะให้โชคให้หมานหมู่ลูกหมู่หลานดู เจ้าของนาเพิ่นนี่ให้เพิ่นฝันดู
สิได้ว่าสิเฮ็ดให้
สิได้เฮ็ดให้ไวๆ นี้
จั่งซั่นก็สิได้ตากฝนอยู่นี่แหละ
นั่น เห็นบ่
บ่บอกจักเทื่อเนาะ
นี่บอกเพิ่นโลดนี่ วันที่ 1 ตุลานี่ใกล้แล้ว ห่อข้าวสากเนี่ย หมู่เจ้ายายห่อข้าวน้อยให้เพิ่นกินเด้อ ห่อข้าวสาก
ยายแต่นาพุ้นนะทางใต้พุ้น
หั่นแล้ว
ยายอยู่
เอามายายนี่เพิ่นกินแหน่
สิเอามายายให้อยู่ดอก คันบอกกันงวดนี้สิเอามายายให้อยู่ดอก 15
เออ เพราะว่า
ต้มขนมก็มี
เอ้า เลขมันออกวันใด วันศุกร์ แม่นบ่เหรอ แม่นบ่ยกวันที่ 1 เพราะว่าเฮาตักบาตรก่อนเลขออกอยู่เด้ เออ เฮาตักบาตรก่อนเลขออกอยู่ เอามายายให้เพิ่นเนี่ย
เนาะว่าข้าวต้มขนมเนาะว่าเด็กน้อยก็หลายพะนะ
อืม
โอ้ ฮ้อนหลาย
หั่นล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ คันถูกใจก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ พามาเบิ่งวัตถุโบราณ ไหผุดขึ้นมาจากพื้นดิน มีความเชื่อว่าอาจสิเป็นบ้านเก่าตั้งแต่สมัยตั้งแต่โดนๆ พุ้น ก็ความเชื่อของไทเฮาเนาะ
เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ เพิ่นก็อยู่มานี่หลายปีแล้วเด้ เพิ่นบอก
พุ้น นาเพิ่นก็ชื่อว่านาหนองแล้งอีหลี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเบิ่งเขาดู มันสิได้แล่นเกี่ยวเด้นี่เนาะ พุ้นน่ะ ตายเบิดแล้ว น้ำก็บ่มี แห้งคืนคืนพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ้น เขาอีน้ำย่อยว่าติบ่เนี่ย โอ้ย มันก็สิได้เกี่ยวแล่นนั่นแหล้วเนี่ย คันไก่หลายไก่ลงมากินเบิดเลยนะ นกมันบ่ ค่ะ เพิ่นอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นา อันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งเนาะจ้ะ ที่ว่าเพิ่นพ้อไห มีกระดูกอยู่ในหั้น เพิ่นก็เชื่อว่าเป็นกระดูกคนแปดศอกตั้งแต่สมัยแต่โดนๆ เพิ่นว่าเพิ่นเอาหมอธรรมมานั่งเบิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ก็สวัสดีค่ะ